เมียก็ว่าด่าด้วย เรื่องนี้ไม่
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Street food Thailand เพจ Street Food นะวันนี้ผมมาเจอเนี่ยเป็นร้าน เฮียอั๋นเกี๊ยวหมูเด้งนะฮะนี่อยู่ตลาดเซฟวันนะฮะ นี่เราไปดูนะฮะว่าร้านนี้เขาบอกว่าขายดีมากนะฮะ นี่
ไปก่อนได้นะครับลูกค้า10 ฟรี 1ครับ นุ่มๆเด้งๆเลยจ้าครับดูก่อนได้ครับลูกค้าครับดูก่อนนะครับผมฝากลูกฝากหลานก็ดีทานเองก็อร่อยนะครับ เรียกเลยจ้ะพี่ตรงไหนดีจ้า
อันนี้มีไส้อะไรบ้างครับพี่
อ๋อมีทั้งหมด10ไส้ครับผมจะเป็นไส้กุ้ง
10 ไส้นะ นี่นะไส้กุ้งแล้วก็
แล้วก็ไส้หมึก แล้วก็เห็ดเข็มทองนะครับแล้วก็เป็นปูอัดนะครับผม
เข็มทอง
แล้วก็หมูล้วนนะครับ
นี่
แล้วก็ไส้กรอกครับผม อันนี้ก็เป็นเห็ดหอมนะครับ อันนี้เป็นปลาดอลลี่ แล้วก็ ไข่แดงครับผม
ครับก็จะมีทั้งหมด10ไส้เนาะ
ครับผม10ไส้ครับผม
นี่นะเป็นร้านของพี่อั๋นนะในอยู่ตลาดเซฟวันนะ
ครับ
ร้านนี้ขายดีมากนะ
แล้วก่อนได้ครับลูกค้า 10 ฟรี 1จ้า
เขาจะมีน้ำจิ้มให้2แบบนะก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับอะไรนะพี่
เปรี้ยวหวานจ้ะ
เปรี้ยวหวานเนาะ
ครับผมมี2อย่างครับผม
จะเป็นใช่จะมี2อย่างนะ เนี่ย10ฟรีจะแถม
เอาไปเรียกดูก่อนครับลูกค้า10 ฟรี 1จ้ะ
1 อันนะฮะนี่
หากันได้หมดนะครับเอาไปดูก่อนนะครับ
นะขายดีมากนะ
จ้า
เพราะว่าลูกไม่เอา
โอเคครับ
เอาดำให้พี่ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับ แวะดูก่อนได้ครับลูกค้า10 ฟรี 1จ้า
อันนี้คืออะไรจับเวลาใช่ไหมพี่
จับเวลาค่ะ
จับเวลาการต้มนะการต้มจะต้มประมาณกี่นาทีนะ
7 นาที
7 นาทีนะครับผมนี่ต้ม7 นาทีนะ จะมีทั้งหมด10 หน้านะ อันนี้จะเป็นเห็ดเข็มทองนะฮะนี่
เดี๋ยวก่อนได้นะครับ
นี่ใช้หมูวันละกี่โลพี่
15 ถึง 30
นะ 15แล้วแต่วันนะประมาณ30โลนะต่อวันเนาะ
บาทแล้วแต่วัน
นะ
ดูก่อนได้ครับ ถ่ายดิ
นี่ก็เลี้ยงนะ เนี่ยชิ้นใหญ่มากนะ10 บาทถือว่าคุ้มค่าราคามากนะทุกคน
แล้วดูก่อนนะครับเกี๊ยวนุ่ม
เดี๋ยวก็จะเป็นหมูเด้งนะทุกคน
เขินทำไมก็หนูหล่อจริงอ่ะ
นี่เขาจะจับเวลาแบบเป๊ะๆแล้วนะขึ้นมา
ได้จ้า เดี๋ยวลูกเกี๊ยวดิ้งเลยจ้า เขาปักได้ แล้วดูก่อนได้นะครับ10 ฟรี 1เลยจ้า
เนี่ยโหเลยแกให้หมูเยอะมากนะ
ฝากลูกฝากหลานลูกค้าดูเข้าก่อนนะครับดูก่อนได้ครับ แล้วนะครับลูกค้า
10 อันจะฟรี1 อันนะ
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
10 ฟรี 1ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวไหมครับน้อง
ชื่อในอันเกี๊ยวเด้ง
ลองดูก่อนได้นะครับ10 ฟรี 1จ้า ดูก่อนได้นะครับ
นี่แม่เสร็จแล้วนะฮะนี่
ลองดูก่อนได้นะครับ อร่อยเลยนุ่มๆเด้งๆนะครับเนาะ
เนี่ยลูกค้ามาเข้าอีกแล้วนะ
10 แถม 1ครับผม ลูกใหญ่เบลเลอร์เบล่าเลยเป็นร้อยไร่
โอ้ดูน่ากินมาก
<laughs> 10 ฟรี 1นะครับ แล้วดูก่อนนะครับลูกค้า10 แถม 1ครับ เดี๋ยวนุ่มเกี๊ยวเด้งนะผมเรียกเลยครับผมพูดเสร็จได้เลยครับ
เนี่ยเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะฮะนี่
ใหม่ทุกวันปั้นสดทุกก้อนครับผม
เนี่ยก็จะเห็นป้ายนะนี่นะเฮียอันนะเกี๊ยวหมูเด้งนะไส้ทะลักนะนี่ โลโก้นี้เลยนะอยู่ตลาดเซฟวันนะฮะ เนี่ยลูกค้าเข้าอีกแล้ว
เอาไปซีฟู้ดหรือเป็นเกี๊ยวหวานดีครับ ได้หมด เอาน้ำจิ้มอะไรดีครับ เอาน้ำจิ้มด้วย แล้วก่อนได้นะครับ10 แถม 1เลยจ้า
อันนี้เป็นลูกค้าประจำใช่ไหมครับ
ลูกค้าประจำ
นี่ซื้อกินหลายครั้งแล้วนะ นี่เขาจะหั่นครึ่งแบบนี้นะ นี่
50 บาทครับอันนี้คือทานเลย แบบนี้คือทานเลยนะครับผม
ใช่แบบนี้คือทานเลยนะ
ครับผม เอาเป็นผสมหรือว่าแยกดีครับ ผสมกระเทียมเจียวรับไหมครับ
บางคนก็จะไม่ชอบแบบน้ำจิ้มผสมนะก็สามารถแยกได้ก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ นี่ดูน่ากินมาก น้ำจิ้มเขาจะไม่เหมือนกันนะคือแบบรสชาติอร่อยมากนะทุกคน
เกือบแล้ว แวะดูก่อนได้ครับ10 ฟรี 1เลยจ้า ใหม่ทุกวันปั้นสดทุกก้อนนะครับ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับ10 แถม
เขาจะปั้นใหม่ๆสดๆทุกก้อนนะ
1 จ้า
อันนี้ก็จะแถมไปให้ที่บ้านนะจะมีน้ำจิ้ม
มากครับร้านไหนจ้า
เป็นกระปุกเล็กๆนะฮะนี่
เอาไปเลยดูก่อนได้นะครับลูกค้า10 แถม 1เลยจ้า แวะดูก่อนได้นะครับ เรื่องนะ
อันนี้เป็นไส้หมูเด้งอย่างเดียวนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะหมูล้วน
หมูล้วน
นี่ดูคนนี้ลูกค้ามากินจริงๆเนี่ยคนเนี้ย เดี๋ยวให้เขาสัมภาษณ์หน่อยนะ
กี่ชั่วโมงหมดนะแป๊บเดียวนะร้านนี้ขายดีมากนะ
สวัสดีครับเข้าไปก่อนนะจ้า10 ฟรี 1เลยจ้า เอาดูก่อนได้ครับลูกค้าครับผม10 แถม 1จ้ะได้กันได้หมดครับสดใหม่ทุกวันครับผมปั้นใหม่ทุกก้อนจ้ะ
ตอนนี้เราไม่ถึง ตรงไหนอันนี้ป่ะ พบกันนะคะไว้ก่อนได้ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณลูกค้ากันสมัยครับ สักครู่นะครับ ไม่เอาช้อนนะครับเนาะ ครับผมซีฟู้ดอย่างเดียว
นะเขาจะมีตะกร้าให้ตักนะฮะด้านหน้านะ สามารถเลือกได้10 ชิ้นฟรี1ชิ้นนะ
ครับผม40 บาทครับครับ30 บาท
ชิ้นละ10 บาท
ขอบคุณมากครับผมสมัยจ้า ลูกค้าเป็นสิครับเอาเป็นซีฟู้ดเป็นเปรี้ยวหวานดีจ้าพี่
เป็นเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเนาะ กระเทียมเจียวรับไหมครับ เข้ามาดูก่อนได้จ้า10 ฟรี 1เลยจ้า ครับขอบคุณมากครับทานให้อร่อยครับคุณลูกค้า น้ำมันงา
อันนี้คือน้ำมันงานะ ฉีดให้มันแบบ
เริ่มหอม
ให้มันหอมนะฮะ
ไปดูก่อนได้นะครับ10 ฟรี 1เลยจ้า
ซีลร้านก่อนซีลร้านก่อน เนี่ยอยู่ที่เซฟวันเขาจะให้แบบซีลร้าน ทุกร้านนะเพราะว่า กันแบบสิ่งสกปรกลงนะบางทีนะ นี่เขาจะซีลมีผ้าซีลแทบทุกร้านนะ ต่อไปจะเป็นไส้กุ้งนะ กุ้งนี่จะออกดีเป็นพิเศษใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะกุ้งขายดี
กุ้งจะขายดีนะ ไส้กุ้ง
ก่อนได้จะ10 ฟรี 1เลยจ้า เดี๋ยวดูก่อนได้นะครับ10 แถม 1เลยจ้าใหม่ๆร้อนๆเลยครับสดทุกวันปั้นใหม่ทุกก้อนนะครับนุ่มๆเด้งๆเลยจ้า10 แถม 1จ้า เอามาเรียกดูก่อนได้นะครับ เริ่มมาล่าเลยจ้ะ10 แถม 1จ้า
เขาจะมีเครื่องจับเวลานะ
เอาเล่นก่อนครับลูกค้า ครับผม10 ฟรี 1จ้ะ เล่นก่อนได้นะครับ ครับพี่เดี๋ยวหรือยังจ๊ะ
เนี่ยลูกค้าเข้าอีกแล้วนะขายดีมากนะร้านนี้
เอาแค่นี้เนาะ เอาดูก่อนนะครับไปใหม่ร้อนเลยจ้า นุ่มๆเด้งๆเลยครับ
ต่อวันนี่น่าจะ700 ถึง 800ลูกนะถึงไหมพี่ ประมาณ700-800เนาะ อันนะต่อวัน
ส้มตำไหมคะแวะก่อนได้นะคะ
สวัสดีครับเข้าไปก่อนนะครับ
ส้มตำนะจ๊ะแวะก่อนได้ค่ะ
ไปก่อนได้ครับ10 ฟรี 1นะจ้าใหม่ร้อนเลยครับ
ส้มตำไหมจ๊ะแวะก่อนได้นะคะ
นุ่มๆเด้งๆเลยจ้า10 แถม 1ครับ เอาแค่นี้เนาะ เทียมเจียวไหม ทานเลยกลับบ้านจ้ะ10 ฟรี 1จ้ะ เอาซีฟู้ดหรือเปรี้ยวหวานดีจ้า
เอา ผสมสองอันเลย
ได้ครับตักเลยไหมทานเลยไหม
ส้มตำไหมคะแวะก่อนได้นะคะพี่จะตำอะไรคะพี่สั่งก่อนได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับทานเลยเนาะ ครับเทียมเจียวรับไหมครับ นิดหน่อยเนาะ 30 บาทครับครับผม ขอบคุณมากครับร้านที่ไหนนะครับ
รับงานนอกวันนี้ถ้าว่าแบบมีคนมาติดต่อมีอะไรเงี้ยพี่
โอ้รับครับผมรับ
รับนะ
ครับรับครับ
นี่มีเบอร์โทรไหมครับเบอร์โทร
เบอร์โทร
ช่องทางการติดต่อ
065
ครับผม
150 5575ครับผม
นี่5575นะสามารถไปออกงานจัดออกบูธออกอะไรได้นะจ้างไปนะ รับงานนอกนะนอกสถานที่
ส้มตำไหมคะแวะก่อนได้นะคะ
เนี่ยขายดีมาก
ฝนตกเนาะ
แล้วก็มีลูกค้าประจำมาซื้อนะฮะนี่ลูกค้าประจำก็จะมาซื้อ
ส้มตำไหมจ๊ะแวะก่อนได้เลยค่ะ
กุ้ง มากครับไว้ที่ไหนครับ ครับ10 ฟรี 1จ้า เอาไปได้เลยครับผม กุ้งรอนานไหมจ้าครับ พี่เอากี่ตัว พี่สั่งไว้ว่าพี่ชีพพี่เอาพี่เดียวก่อน เอาไปดูก่อนได้ครับ10 ฟรี 1จ้า หากันได้หมดเลยนะครับ
หรือจะเอาแค่
กุ้งเท่าไหร่จ๊ะ
10 ฟรี 10 ฟรี 1 อัน ก็10 ฟรี 1 อัน อร่อยครับร้านนี้
ขาประจ
อร่อยที่สุดในเซฟวันเพราะว่ามีเจ้าเดียว
โอเค แล้วกุ้งอีกนึงเนาะ
เนี่ยลูกค้าเยอะมากเลยทุกคน
ไม่เอาเนาะ อย่าเลยน้อยใจ โอเค เอาซีฟู้ดไปหวานจ้ะ กระเทียมเจียวรับไหมครับ
เนี่ยพ่อค้าหน้าตาดีพูดเพราะหน้านี่นะ ดึงดูดลูกค้า
ใช่ค่ะ
10 ฟรี 1จ้ะพี่
9 10
ขอบคุณมาก
แล้วอะไรลืมถามน้อง
ขอบคุณมากจ้า
เอาโบโลน่าบอลลูน อ่ะแถม จบแล้ว
เอาซีฟู้ดเนาะกระเทียมเจียวด้วยเนาะ
ไม่เอากระเทียมเจียว
โอเคโอเค
ถ้ากลับบ้านใจอีกไม่ได้กลับบ้าน
ครับ
เดี๋ยวมาใหม่
ครับผม
ให้พ่อค้านับ
ครับไม่เป็นไรครับคุณจ้าวางเลยครับ
ส้มตำไหมจ๊ะแวะก่อนได้นะคะ
ครับขอบคุณมากครับไว้ที่ไหนครับ
จ้าแวะก่อนได้ค่ะตะปูกุ้งแช่จ้าเด้อตะปูแซ่บๆจ้าแวะก่อนได้เด้อค่ะ
อันนี้แถมยังครับแถมอันหนึ่งยัง หรือว่า10 อัน
นับเลย
ใช่ไหม
นับเลย
เขาจะ
กลัวลืมกลัวลืม
ที่นี่เขาจะเป็น10 อันฟรี1 อันนะ
10 แถมหนึ่ง
สามารถ
ตัดเลยนะคะ
10 เรียกได้ทุกหน้าเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
สามารถเรียกได้ทุกหน้าเลยนะ
ลูกชายยิ่งชอบกินไง
ครับผม
อ่า
ร้านนี้อร่อยครับ
อ่า
คนถ่ายก็กินทุกวัน
ใช่
อ่า
ผมก็กินทุกวันเหมือนกันครับ
ค่ะ น้ำจิ้มก็อร่อย
ครับ
น้ำจิ้มเขาอย่างละสองนะ
ครับผม ได้ครับ อย่างละ สองชุดเนาะ
ค่ะ อร่อย ค่ะ เดี๋ยวลูกชายมามาอุดหนุนอีก
ครับขอบคุณมากคร
ครับโอักาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
บ
เต็มไม้เต็มมือ
<laughs> นี่คุณแม่ก็จะเป็นลูกค้าประจำนะ
โอเคขายดีๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับไปที่ไหนครับ
ครับผม วงใหม่แล้วนะกุ้งนะ
ครับไปได้ก่อนครับลูกค้า
ส้มตำไหมคะแวะก่อนได้นะคะ
นี่เป็นอะไรเอ่ยหน้าอะไรครับ
ครับปูอัดครับ
อันนี้ปูอัดเนาะ
ส้มตำไหมจ้าแวะก่อนได้ค่ะ
ลูกใหญ่ๆมาเริ่มเวลาเลยครับดูก่อนนะครับลูกค้า10 ฟรี 1จ้า
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อร่านี่นะ
ครับผมที่เสือกล้าฝั่งนั้นเลยครับ10 ฟรี 1ครับ
เชิญนะครับ นี่ต้องถามวราพรวราพรอร่อยไหมครับร้านนี้นี่เดี๋ยว
ส้มตำนะคะแวะก่อนได้ค่ะ
นี่นะโอ้โหนี่นะหมดแล้วนะทุกคนนี่นะ นี่อันนี้จะเป็นถ้วยสุดท้ายนะ แฟนสวยใช่ไหมครับผม
ใช่ร้านหอยเลย
นี่เห็นไหม โอ้โหนี่นะ
หมดแล้ว
หมดเกลี้ยงทุกอย่างนะครับผม
มาตั้งแต่4 โมงไม่ได้หยุดเพิ่งหยุด
ใช่
นี่มาอย่างไม่ทันนะเนี่ย
ร้านนี้อันนี้คือลูกค้าประจำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ2 วันกินที
2 วันกินที อาเกียดู รีวิวด้วยนะครับว่าเป็นไง
น้ำจิ้มแซ่บ
ฮะ น้ำจิ้มแซ่บอร่อยถูกหลักอนามัยใช่ไหมครับ
นุ่ม
โอเคครับผม
เด้งดีด้วย
นี่นะ
เด้งดีอ่ะ
ดู
อร่อยสุดแล้วเนี่ยตั้งแต่กินมาเนี่ย ของแท้
เนี่ยอยู่ตลาดเซฟวันนะนี่ในอันเกี๊ยวหมูเด้งนะฮะนี่ หมดแล้ว นี่นะ2 ทุ่มหมดแล้วนะโหขายดีมากทุกคน